ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Boe Hope So ตอนนี้โบยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ โบอยู่ที่สถานี shin toyosu ค่ะ โบจะพาเพื่อนๆมาที่ teamlab Planet Tokyo นะคะ จริงๆที่ teamlab อ่ะเขาจะมีจัดพิพิธภัณฑ์งานศิลป์แบบนี้ทั่วโลกเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโบพาเพื่อนๆมาที่โตเกียวค่ะ มาดูศิลปะที่ผ่านการมองเห็น การได้ยิน การสัมผัสที่เขานำเสนอออกมาในรูปแบบ museum นะคะ เป็นสถานที่ที่เราจะต้องเดินเข้าไปสำรวจแต่ละห้องนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็ประกอบด้วยหลายชิ้นงานเลย ชิ้นงานของเขานะคะ ก็จะเน้นเล่นกับความรู้สึกของเรานะเพื่อนๆ ให้เราเข้าไปปล่อยตัวปล่อยใจกับศิลปะที่เขานำเสนอ แบบยังไงอะเพื่อนๆ อารมณ์แบบทำให้หัวโล่งๆเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ take ศิลปะอันนั้นเข้ามาเหมือนดื่มด่ำกับศิลปะให้มีความสุขเหมือนอยู่ในโลกของความฝันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แต่ละห้องที่เขาจัดเขาเสนอมาก็คือมีความหมายนะคะ เป็นแบบผลงานที่ interactive ตระการตาสุดๆเลยนะคะ แล้วก็การซื้อ ticket ของโบนะ เพื่อนๆโบซื้อที่ Klook นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ โอเคค่ะ ได้เวลาดื่มด่ำเสพงานศิลป์กับพิพิธภัณฑ์ digital art แล้วนะคะ เพื่อนๆ ไปเลยจ้า
ตอนนี้นะคะโบก็เดินเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตรงพื้นจะเป็นประมาณนี้นะพื้นเขาก็จะทำสีแบบนี้เพื่อนๆทำให้เราแบบว่าเดินง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อไปเพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหม น้ำ น้ำอะไรอะคะนี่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 โอ้โห
พอเดินขึ้นมานะคะก็เจอ Waterfall of Light น้ำตกแห่งแสงนะคะ ซึ่งน้ำตกแห่งแสงนี้นะคะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากน้ำตกในภูเขาชิโกกุนะเพื่อนๆ ความสวยงามของน้ำตกแห่งแสงอันนี้นะคะ เมื่อทุกคนเนี่ยมองไปที่พื้นก็จะเห็นสายน้ำที่ไหลจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ แล้วก็แสงไฟสีขาวที่เขาจัดอยู่ข้างๆนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นสายน้ำแบบชัดเจนเลย และเดินไปอีกนิดนะข้างบนก็จะเจอน้ำตกขนาดใหญ่ต้อนรับเราอยู่ข้างบนค่ะ
So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing.
ไปต่อกันนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรนะ เมื่อกี้เดินเข้ามานะ ก็เป็นน้ำอะตกใจ เพื่อนๆห้องนี้นี่เดินสามชั่วโมงนะ ถึงจะถึงลม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเพื่อนๆท่านอื่น
ห้องนี้ชื่อว่าห้อง Soft Black Hole นะคะ ห้องนี้เนี่ยเวลาเดินลงไปเนี่ยก็จะจมลงเหมือนหลุมดำอ่ะเพื่อนๆ พื้นที่เราเหยียบลงไปที่เป็นหลุมเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงตามน้ำหนักของตัวเรานะคะ พอเวลามีคนเดินต่อเรามาก็จะเจอหลุมดำที่เราเหยียบไว้นะคะทำให้ห้องนี้เนี่ยสื่อถึงการเชื่อมเรากับคนอื่นเข้าด้วยกัน แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ผ่านพื้นการเดินอันนี้ค่ะ
ผ่านห้องเมื่อกี้ไปแล้วนะเพื่อนๆมันเหมือนเป็นแบบ bean bag อะ ตอนนี้กำลังจะเดินมาอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจัดยังไง เหนื่อยมากเพื่อนๆเหนื่อยมากจริงๆ เมื่อกี้สามวันจากประตูทางเข้านะ จนถึงประตูทางออกเนี่ย สามวันยังไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย ห้องนี้สวยงามมากๆนะเพื่อนๆ เหมือนจะเป็นแบบคริสตัลเหมือนเป็นแบบแสงไฟเขาจัดแบบระยิบระยับมากๆเลยนะคะ คืออลังการสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีทางให้เราเดินนะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะไฟเอ่ยพื้นเอ่ยอะไรแบบนี้เปลี่ยนสีได้นะคะ
ห้องต่อไปนะคะจะเป็นหนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงมากเลยนะเพื่อนๆเขาชื่อว่า The Infinite Crystal Universe นะคะ ชื่อมันก็คือเหมือนจักรวาลอันที่ไม่มีสิ้นสุดนะคะ ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือเราสามารถเลือกรูปแบบแล้วก็ทิศทางของแสงของสีได้อย่างอิสระผ่านแอปพลิเคชันของ teamlab ได้นะคะ
ตรงนี้นะเพื่อนๆจะเป็นทางเดินแบบเรียบๆไปนะคะ จะมีเนินนิดนึงแต่ว่าเขาจัดแสงไฟอ่ะให้ดูแบบมีอะไรอ่ะ คือพอเราเดินเข้ามาแล้วก็จะแบบเออพิศวงนิดๆนะนะ แล้วก็ด้วยเสียงดนตรีที่เขาจัดนะคะ คือมันดีมากที่เดินมาเรื่อยๆยังไม่ถึงนะคะ ว่าห้องต่อไปเป็นยังไง เดินมาเรื่อยๆโอ้ยมีน้ำ เห็นไหม มีน้ำนะคะ
และห้องต่อไปที่โบชอบมากที่สุดเลยนะ ก็คือผลงาน Drawing on the Water Surface Created by the Dance of เค โอ ไอ and People Infinity นะคะ ห้องนี้ชื่อยาวนิดนึงนะเพื่อนๆ เขาทำมาเหมือนแบบมีคอมพิวเตอร์กราฟิกให้เราเห็นว่าเหมือนมีปลาเนี่ยเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะ โบคุยกับตัวเองนะเพื่อนๆปลาอะไรอ่ะ อันนี้มันเรียกว่าปลาคาร์ฟหรือเปล่านะ มันดูแฟนตาซีมากๆเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีหลายสีสันแล้วก็เหมือนมีหลายชีวิตอยู่ตรงพื้นน้ำนะคะ เนี่ยจากคลิปนะเพื่อนๆจะเห็นปลาอยู่ข้างๆขาโบนะคะ แล้วก็ใกล้ๆเนี่ยเขาก็ทำกราฟิกเป็นรูปดอกไม้นะ เหมือนดอกไม้อยู่ในน้ำมีปลาอยู่ในน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ น้ำตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็จะอยู่ประมาณใต้เข่านะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบจะไปอาจจะเตรียมตัวแบบใส่ขาสั้นมาหน่อยก็จะดีมากๆ เราจะได้ไม่ต้องพับขากางเกงนะคะ และน้ำที่พื้นนะเพื่อนๆมันก็ไม่ได้เย็นนะคะ มันเป็นน้ำที่แบบอุณหภูมิปกติทำให้เราแบบไม่ได้แบบต้องช็อกอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วประกอบกับเพลงในห้องที่เขาเปิดนะคะ มันก็จะแบบเย็นๆชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเราเห็นปลาไปด้วยก็แบบโอ้โหมีความสุขเลยนะคะ
ปลาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราออกไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ผ้าขนหนูให้เช็ดเท้านะคะ ไปห้องต่อไปกันดีกว่า ห้องต่อไปเขาก็ยังจัดแสงที่พื้นเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าแต่ละที่ก็จะเปลี่ยนสีกัน คือมันเพลินมากๆเลยนะเพื่อนๆ
ห้องนี้นะคะเพื่อนๆเป็นชื่อผลงานที่ยาวมากขอเรียกสั้นๆว่าห้องบอลลูนสีขาวแล้วกันนะคะ ลูกบอลลูนเป็นลูกสีขาวนะคะ แต่สามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลายเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยเพื่อนๆถ่ายรูปออกมาเนี่ยจะเจอแบบหลายๆมิติมากๆนะคะ เพราะว่าด้วยบอลลูนที่เขาเกาะกลุ่มกันเยอะแยะไปหมดเลย โบเห็นแบบคนอื่นอ่ะเขาถ่ายรูปมุ้งมิ้งคู่รักกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือห้องนี้เนี่ยสื่อแบบน่ารักน่ารัก
เพื่อนห้องต่อไปเนี่ยกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรนะ ต้องเปิดเข้าไปหรือเปล่าไอ้มืดมืดมีม่าน
มาต่อกันที่ห้องสุดท้ายของ Water Area นะคะเพื่อนๆ ห้องนี้เนี่ยคือผลงาน Floating in the Falling Universe of Flowers นะคะ ห้องนี้เนี่ยก็คือแบบให้เราแบบล่องลอยไปกับกลีบดอกไม้นานาพันธุ์นานาชนิดนะคะ ห้องนี้เป็นห้องจักรวาลแห่งดอกไม้นะคะ โบให้เพื่อนๆไปชื่นชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ห้องนี้เนี่ยต้องชมบรรยากาศค่ะมันสุดยอดจริงๆค่ะ
เพื่อนๆห้องนี้นี่คือปล่อยตัวปล่อยใจได้เลยนะคะ ก็เหมือนแบบที่โบบอกอะมันเหมือนเป็นแบบจักรวาลแห่งดอกไม้อะเยอะมาก อืม เพื่อนค่ะโบออกมาจากห้องจักรวาลดอกไม้เมื่อกี้แล้วนะ ตาแบบพร่ามากๆนะ เพื่อนๆเหมือนแบบต้องปรับนะคะ มาดูต่อไปดีกว่าว่าห้องอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ห้องที่สองนะคะ จะเป็น Garden Area นะ เพื่อนๆไปดูกันว่าจัดยังไงนะคะ เขาก็จะมีรองเท้าแตะให้เราใส่นะ นี่รองเท้าแตะอันนี้นะ โอ้ อันนี้คืออะไรอะไข่เหรอคะ ไข่มีไฟ โอ้ แล้วก็มีหญ้า มีมอสนะคะ ไข่แต่ละใบเนี่ยจะมีสีต่างกันนะ ลองจับดูนะจะนิ่มหรือแข็ง อุ๊ย แข็งนะเพื่อนๆ
โซนนี้เป็นโซนที่สองที่เขาจัดแสดงนะคะ ก็คือ Garden Area นะคะ โซนนี้จะจัดอยู่ที่โซน Outdoor นะ ซึ่งไฮไลท์ความสวยงามของห้องนี้นะ เพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติเลยนะคะ เพื่อนคนไหนที่ไปตอนมีแดดนะ ก็จะเห็นแสงแดดสาดส่องลงมา มีสายลมมีฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โบเนี่ยไปตอนช่วงเย็นนะคะ โบก็จะเห็นแบบว่ามืดๆแบบนี้ก็จะเป็นบรรยากาศไฟแบบนี้นะคะ สวยไปอีกแบบนึงค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นสวนดอกไม้นะเพื่อนๆเขาบอกว่า do not touch the flowers นะคะ จ้ะ ว้าวเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นสวนกล้วยไม้นะคะ มีกล้วยไม้เต็มไปหมดเลย
และห้องสุดท้ายที่โบพามานะเพื่อนๆจะเห็นว่ากล้วยไม้เนี่ยมีเยอะมากนานาชนิดเลยนะคะ มันไม่ใช่กล้วยไม้ธรรมดานะเพื่อนๆเป็นกล้วยไม้ที่มีชีวิตนะ มันขึ้นได้ลงได้นะเพื่อนๆ ห้องนี้นะคะโบก็จะเห็นคนเนี่ยถ่ายรูปอยู่พักใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าสตาฟเนี่ยเขาก็จะเคลียร์คนออกมาแบบให้เร็วที่สุดแบบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่พอพื้นเนี่ยเป็นกระจกใช่ไหมคะ ข้างบนเป็นกล้วยไม้เนี่ยมันก็จะทำให้สะท้อนทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ดูมีมิติด้วยนะคะ
สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ คือเขาทำดีมากๆเลยอะ บางทีแบบมันเหมือนฮีลใจเหมือนกันนะเพื่อนๆ ใครที่มาที่เนี่ย ค่ะโบก็ได้ดูพิพิธภัณฑ์ที่เขาจัดแสดงนะของ teamlab tokyo เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ที่นี่ทำดีมาก ให้เราเข้าไปดูแบบสัมผัสได้ รูปรสกลิ่นเสียงอะไรประมาณนี้คือเห็นได้เลยว่าทำดีมากๆ รู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่กันนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะโบก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ teamlab แล้วนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปไหนเนี่ยชมกันด้วยนะ บ๊ายบาย